ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า กิจการรถไฟได้ถือกำเนิดขึ้นเป็นครั้งแรก เมื่อรัฐบาลให้สัมปทานการสร้างทางรถไฟสายแรก จากกรุงเทพถึงสมุทรปราการ ระยะทาง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร แก่บริษัทชาวเดนมาร์ก ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ได้มีการจัดตั้งกรมรถไฟหลวงขึ้น และในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงประกอบพระราชพิธีเปิดการเดินรถไฟหลวงสายกรุงเทพอยุธยา และได้ถือวันสิริมงคลนี้เป็นวันสถาปนาการรถไฟแห่งประเทศไทยตราบจนทุกวันนี้ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ กรมรถไฟได้เปลี่ยนฐานะเป็นรัฐวิสาหกิจประเภทสาธารณูปโภค ภายใต้ชื่อ การรถไฟแห่งประเทศไทย นับจากวันจัดตั้งจนถึงวันนี้ กว่า หนึ่งร้อย ปีที่การรถไฟได้จัดการเดินรถไฟ โดยมุ่งอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้บริการอย่างมีประสิทธิภาพ ในอัตราค่าบริการที่ต่ำกว่าทุน และคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้โดยสารเป็นสำคัญ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา นับตั้งแต่มีการสถาปนาการรถไฟแห่งประเทศไทย การรถไฟก็ได้พัฒนาประสิทธิภาพในด้านต่างๆ อย่างต่อเนื่อง รวมทั้งการพัฒนาบุคลากร ซึ่งถือเป็นหัวใจหลักขององค์กร โดยได้จัดตั้งหน่วยงานขึ้นมา เพื่อทำหน้าที่ฝึกอบรม และพัฒนาบุคลากรการรถไฟ ซึ่งจะเป็นการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรในองค์กร ให้มีความพร้อมอย่างเต็มที่ ในการให้บริการแก่ผู้ใช้บริการให้ดีที่สุด ด้วยเหตุนี้เอง โรงเรียนวิศวกรรมรถไฟ จึงได้สถาปนาขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม โดยได้รับความร่วมมือจากกระทรวงธรรมการในขณะนั้น เพื่อให้กรมรถไฟได้มีสถานที่เป็นศูนย์เฉพาะในการผลิตกุลบุตรให้มีวิชาชีพ เพื่อบรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งซึ่งต้องใช้วิชาการตรงกับความต้องการของกรมรถไฟ ต่อมาเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด โรงเรียนวิศวกรรมรถไฟได้รับการยกฐานะเป็นกองการศึกษาและฝึกอบรมรถไฟ เพื่อผลิตบุคลากรด้านเทคนิครถไฟออกไปปฏิบัติงานในฝ่ายการช่างกล ฝ่ายการช่างโยธา และฝ่ายการเดินรถ และอบรมพนักงานรถไฟที่ทำงานแล้ว ให้ได้รับความรู้เพิ่มเติมในวิทยาการสมัยใหม่ และเมื่อวันที่หนึ่งมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า กองการศึกษาและฝึกอบรมก็ได้ยกฐานะเป็นสำนักงานศูนย์การฝึก และย้ายที่ทำการจากมักกะสันมาอยู่ย่านพหลโยธินบางซื่อ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ จึงได้ปรับโครงสร้างหน่วยงานนี้เป็น สำนักงานฝึกอบรมและพัฒนาการรถไฟแห่งประเทศไทย โดยมีวัตถุประสงค์ในการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรในทุกระดับให้มีประสิทธิภาพสูงสุด สำนักงานฝึกอบรมและพัฒนาแบ่งออกเป็นสี่กองและสองแผนก คือ หนึ่ง กองพัฒนาการบริหารและองค์การ มีหน้าที่ศึกษาวิเคราะห์พฤติกรรมการบริหารผู้ปฏิบัติงาน และพฤติกรรมองค์การ วางแผนและปรับปรุงการบริหารงาน และพัฒนาบุคลากรของการรถไฟให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น สอง กองการอบรมทั่วไป มีหน้าที่ศึกษาวิเคราะห์ปัญหาและติดตามความก้าวหน้าของเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อวางแผนฝึกอบรมและกำหนดวิธีการวัดผลให้เหมาะสม และเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการฝึกอบรม สาม กองการอบรมเทคนิค มีหน้าที่วิเคราะห์ วางแผน และจะทำโครงการ กำหนดหลักสูตรและดำเนินการฝึกอบรมพนักงานให้มีความรู้ความเข้าใจในงานเทคนิครถไฟให้มีประสิทธิภาพ และมีการติดตามผลอย่างใกล้ชิด สี่ กองโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟ ทำหน้าที่วางแผน จัดทำ และพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป และบริหารงานโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟ แผนกบริหารงานทั่วไป มีหน้าที่ให้บริการด้านธุรการ งานสารบัญ งานบุคคล งานการเงิน งานบัญชี และงานพัสดุ งานบริการฝึกอบรมกลาง มีหน้าที่บริหารงานด้านบริการสนับสนุนงานฝึกอบรม และงานโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟ ควบคุมดูแลด้านรักษาอาคาร สถานที่ ผลิตเอกสาร ตลอดจนอำนวยความสะดวกแก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรม สำนักงานฝึกอบรมและพัฒนา ได้เปิดหลักสูตรการอบรมเพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถ ศักยภาพของพนักงานหลายๆด้าน เช่น หลักสูตรที่เกี่ยวกับงานด้านปฏิบัติการเดินรถ หลักสูตรที่เกี่ยวกับการสร้างจิตสำนึกในการให้บริการ การสร้างสมาธิเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน หลักสูตรด้านการบริหารจัดการ และหลักสูตรด้านงานสารสนเทศและเทคโนโลยีสมัยใหม่เป็นต้น นอกจากนี้สำนักงานฝึกอบรมและพัฒนายังได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลญี่ปุ่นผ่านองค์การไจก้า โดยจัดมอบเครื่องมือที่ใช้ในการอบรมด้านเทคนิคการเดินรถ คือ ซี ที อี หรือ Control Circuit Training Equipment Driving Simulator และเครื่องฝึกหัดการแก้ไขข้อขัดข้องรถจักร การศึกษาดูงานของประเทศเพื่อนบ้าน การบริหารงานในสำนักงานฝึกอบรมและพัฒนา มีหัวหน้าสำนักงานฝึกอบรมและพัฒนาเป็นผู้รับผิดชอบในการบริหารจัดการฝึกอบรม ให้สอดคล้องกับนโยบายของการรถไฟ และมีผู้ช่วยหัวหน้าสำนักงานทำหน้าที่ช่วยงาน การบริหารภายในให้ความสำคัญของการมีส่วนร่วมของพนักงานในหน่วยงานทุกระดับ เพื่อให้การดำเนินงานมีประสิทธิภาพสูงสุด การรถไฟแห่งประเทศไทย มุ่งมั่นที่จะพัฒนางานด้านต่างๆอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อให้บริการและอำนวยความสะดวกแก่ผู้โดยสารอย่างมีประสิทธิภาพอยู่ตลอดไป และสำนักงานฝึกอบรมและพัฒนา ก็เป็นหน่วยงานที่จะต้องดำเนินการวางแผนบุคลากรของการรถไฟ ให้มีความรู้ มีศักยภาพ สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิผล เพื่อร่วมพัฒนาการรถไฟให้ก้าวไกลสู่สังคมโลก